ดีจ้าเพื่อนๆมาอย่าอ้อยตัวนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมันจะอัน เหาะมันจะมักขี้ฮ้อนขี้ฮ้อนแต่ว่าบ่อยากอาบน้ำจ้ะเพื่อนๆลองเบิ่งดูดิลูกสาวอย่าอ้อยไปเอาสายยางมาแล้วเดี๋ยว แม็กวันนี้จะอาบน้ำให้ อันนี้จ้ะเพื่อนๆ มาอย่าอ้อยตัวนี้นะจ๊ะ ขี้ฮ้อนขี้ฮ้อนแต่ให้บ่อยากอาบน้ำ
เย็นตัวอาบน้ำว้าเป็นตัวหน่อยก็อยู่เด้งดีแท้
มาอย่าอ้อยตัวนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมักขี้ฮ้อนขี้ฮ้อนแต่ว่าอย่า
เบิ้งกีตาร์
อาบน้ำให้เลนนี่เลยจะเห็น เมคอาบน้ำครับ อันว่าอย่าอาบน้ำให้เลนเลยจ้ะเพื่อนๆเลนดอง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  พอดีอันอย่าอ้อยเอาเลยเอาแชมพูอันอาบให้จ้ะแชมพูอันสระผมเฮา พอดีอันน้ำยาอาบน้ำเพิ่นเบิด
ตัวหำหำอยู่ไหน แม่เทียงมา
อาบพร้อมกันเลยวะกับห้องวะ พวกแต่มือบ้านผมไม่ได้อาบเงี้ย ไปอาบก่อน
เออ
อมตะแห่ง
สั่งว่าอาบน้ำมาเนี่ย
อมตะมันใจอมตะ
อืม โอ้ยมีหนามาแล้วพี่
ไม่มีอย่างหรอกจ้ะเพื่อนๆวันนี้ อาบน้ำให้น้องมา
เบิ้งขี้หูน่ะ
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วอาบเร็วๆเธอ วันนี้อาบน้ำให้เฮิงเลยจ้ะเพื่อนบางท่านมันหนาวเนาะค่ะมันเข้าหน้าฮอนแล้วอาบน้ำให้เพิ่นก่อน
คันกูบ่อยู่กับไอ้ตูมาเนี่ยกูสงสัยว่าไอ้